รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันกับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับคุณผู้ชมครับหากเราพูดถึงแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับจะดีไหมครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้ว่าพื้นที่ไหนนะครับมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นมาได้ครับเพราะว่าหากเรารู้นะครับว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงเราเข้าไปป้องกันแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นก็จะไม่เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่ต้องมีการปราบปรามให้เสียงบประมาณในด้านต่างๆด้วยนะครับแนวทางเหล่านี้แหละครับที่ตอนนี้เองทางสำนักงานปปช.ครับได้ให้ความสำคัญครับแล้วก็กำลังมีการทำโครงการขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของการทำโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงนะครับแต่ว่ารายละเอียดของโครงการนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ครับผมอยู่กับ2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกครับคุณแก้วตาชัยมโนผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมต้านทุจริตสำนักงานปปช.ครับและอีกท่านหนึ่งครับคุณณัฐปกรณ์ประเสริฐสุขเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการสำนักงานปปช.ครับขอต้อนรับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเอาที่มาที่ไปกันก่อนเลยครับผอ.ครับว่าเรามีการดำเนินการโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเรา
ค่ะ ค่ะ
มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ค่ะโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตนะคะเป็นโครงการที่สำนักงานปปช.เราได้ดำเนินการเป็นปีแรกค่ะก็คือคณะกรรมการปปช.ได้มอบหมายให้สำนักส่งเสริมและบริการการมีส่วนร่วมต้านทุจริตค่ะ
ครับ
เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้เนื่องจากว่าทางสำนักค่ะเรามีโครงการที่เกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันนั่นก็คือว่าเป็นโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตซึ่งโครงการสตรองเนี่ยท่านผู้ชมถ้าดูรายการเป็นแฟนรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันเนี่ยคงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าได้ไปในหลายพื้นที่นะคะโครงการสตรองเนี่ยเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี
ครับ
2561 ค่ะ ถึงปีนี้ก็เป็น3ปีแล้วนะคะ
3 ปีที่ทำให้เครือข่ายของปปช.เข้มแข็งด้วยนะครับแล้วก็มีความสนใจมากเลยผมลงไปในพื้นที่เนี่ยสตรองเข้มแข็งจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าโครงการสตรองเนี่ยในภาพรวมเนี่ยค่ะของสำนักส่งเสริมเรื่องการมีส่วนร่วมเราดูการบริหารจัดการโครงการในภาพรวมและเราก็ยังมีสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตทุกจังหวัดเป็นคนดูแลปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดเนี่ย76 จังหวัด 76 ชมรมและกรุงเทพมหานครรวมเป็น 77 ชมรมนะคะ
ครับ
ในส่วนนี้ค่ะทางสำนักงานปปช.เนี่ยเราได้สนับสนุนให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะคะว่าให้เขาเฝ้าดูต่างๆในพื้นที่ของเขาเองที่เป็นเขาเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของพื้นที่เขาจะทราบดีว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยตรงไหน ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตอย่างไรบ้าง
ครับ
ซึ่งสำนักงานปปชเราเนี่ยเราได้สนับสนุนนะคะในการให้ความรู้นะคะโดยเราสอนเรื่องโมเดล STRONG ซึ่งโมเดล STRONG เนี่ย จะเป็นคิดค้นพัฒนาขึ้นมาจากท่านที่ปรึกษาท่านที่ปรึกษาท่านประธานกรรมการปปชค่ะคือรองศาสตราจารย์ดรมณีชัยธีรานุวัฒน์ศิริท่านคิดโมเดล
ครับ
STRONG นี้มานะคะถ้าทุกๆท่านอยากจะทราบว่า STRONG เนี่ยมาจากไหนก็ search หาได้นะคะ STRONG นะคะเราใช้โมเดลนี้ค่ะเป็นตัวนำนะคะแล้วก็ทางสำนักงานปปชแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ภาคประชาชนเนี่ย
ครับ
ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะความรู้ในเรื่องที่คุณจะไปเฝ้ามองจับตามองการทุจริตนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะว่าไม่ใช่ลงมือทำเองนะคะเราก็ต้องมีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปกับเราด้วยนะคะแล้วก็เอามาประชุมร่วมกันว่าพื้นที่ตรงไหนที่เราควรจะเข้าไปดูคือเราจะมีกิจกรรมให้ชมรมเนี่ยทำโดยที่คิดมาจากทางสำนักงานปปชเช่น
ครับ อืม
เป็นกิจกรรมที่สำรวจพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตอย่างเงี้ยนะคะว่าในแต่ละอำเภอเนี่ยคุณไปดูซิว่ามีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในเรื่องอะไรบ้างนะคะก็จะมีหลายๆเรื่องค่ะที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นเกี่ยวเรื่องการรุกล้ำ
ครับ
ที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือป่าไม้ภูเขาหรือว่าการจะซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆที่
พื้นที่สาธารณะครับ
จะส่อว่าเป็นการทุจริตซื้อขายแพงเกินจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่เราก็ให้ความรู้แล้วก็ภาคประชาชนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการได้ฝึกได้ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือเหมือนกับว่าผู้ที่เป็นสมาชิกของชมรมสตรองนะครับมีความสนใจนะครับมีความเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยไม่ทนต่อการทุจริตนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขามีความสนใจแล้วทางปปชเองต้องลงไปเติมเต็มองค์ความรู้ต้องลงไปเหมือนกับว่าไปติดอาวุธให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้รู้เท่าทันกับพิษภัยต่างๆด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นก็คือที่มาที่ไปของโครงการปักหมุดที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยสตรองเนี่ยโครงการปักหมุดเนี่ยก็คือเป็นผลลัพธ์ของโครงการสตรองว่าเมื่อเขาได้รู้ถึงพิษภัยของการทุจริตแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มาดูกันซิว่าจุดไหนเนี่ยเสี่ยงและจะต้องมาปักหมุดยังไงนะคะว่าการปักหมุดในรายละเอียดเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะชี้แจงอีกทีแต่ว่าการปักหมุดเนี่ยเราก็จะดูว่าอันไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะคะตรงไหนแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะในประเทศไทยแล้วเนี่ยอาจจะมีการทุจริตเนี่ยไม่เหมือนกันในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ตรงนี้ค่ะเราก็จะได้ข้อมูลเนี่ยจาก การร่วมมือของประชาชนที่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยจุดที่เสี่ยงต่อการทุจริตที่ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องเป็นเคสเข้ามาที่ปปช.เป็นแค่ความเสี่ยงต่อการทุจริตเป็นยังไงอันนี้คือที่มาที่ไปของโครงการปักหมุดค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้กันนะครับว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้รวมไปถึงนะครับการคาดการณ์หรือว่าผลที่จะเกิดขึ้นจากการปักหมุดในครั้งนี้นะครับจะได้ประโยชน์อะไรยังไงกันบ้างนะครับในช่วงนี้ครับคุณณปกรณ์ครับ
ครับ
ผมอยากรู้วิธีการก่อนเมื่อสักครู่ท่านผอ.ได้บอกไว้แล้วนะครับว่าเกิดมาจากอะไรต่อยอดจากสตรองนะครับแต่ว่าวิธีการทำงานล่ะครับเราลงไปทำงานอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ครับเราต้องเริ่มต้นก่อนครับว่าระหว่างเรื่องความเสี่ยงการทุจริตกับเรื่องร้องเรียนการทุจริตเนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน
ครับ
ในแต่ละปีเนี่ยสำนักงานปปช.มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาหลักร้อยหลักพันคดีแต่ว่า เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าในความเป็นจริงของประเทศไทยกับสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่มีความเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
มันจะมีมากกว่านั้นแต่หลายๆครั้งรูปแบบการเก็บข้อมูลเนี่ยจะต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่โครงการนี้ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องทำเลยก็คือลงไปเพื่อที่จะสอบถามความคิดเห็นสอบถามข่าวคราวประกอบกับข้อมูลที่เป็นข้อร้องเรียนการทุจริตที่เข้ามาแล้วของปปชเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็นำมาวิเคราะห์ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีความเสี่ยงความเสี่ยงคือมีโอกาสการทุจริตอะไร
ครับ ครับ
มีความเป็นไปได้ว่าจะทุจริตอะไรแล้วสิ่งนั้นเนี่ยเกิดผลกระทบหรือความเสียหายอะไรบ้าง
ครับ
นะครับโดยปปชเนี่ยจังหวัดเนี่ยทำงานประกบเลยกับเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อจะลงไปวิเคราะห์ว่าในแต่ละอำเภอเนี่ยเกิดความเสี่ยงอะไรโดยใช้เครือข่ายภาคประชาชนนี่แหละสำนักงานปปชมีเจ้าหน้าที่ประมาณหลักพันคนแต่ประชาชนมีหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเขาจะมีข้อมูลข่าวสารแบบนี้อยู่ในพื้นที่หมดเลยครับแล้วเบื้องต้นในขั้นแรกเนี่ยปปชจังหวัดวิเคราะห์ก่อน
ครับ
ความเสี่ยงสูงสุดอำเภอนั้นคืออะไรบ้างนะครับแล้วส่วนกลางเราเนี่ยก็ลงไปจัดโฟกัสกลุ่มคือให้เขาแลกเปลี่ยนกันในจังหวัดแลกเปลี่ยนกันในโซนของชุมชนโซนของพื้นที่ระหว่างจังหวัดที่ใกล้เคียงกันมีภูมิประเทศมีภูมิอากาศมีสภาพประชากรคล้ายกันแล้วมาคุยกันว่าความเสี่ยงที่เขาเจอคืออะไร
ครับ
ใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับอันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างความเสี่ยงการทุจริตกับเรื่องร้องเรียน
ครับ
นะครับการที่เขาได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันระหว่างนี้ปปชส่วนกลางเก็บข้อมูลเลยครับทุกอย่างทุกประเด็นจะถูกเก็บถูกบันทึกไว้แล้วนำมาวิเคราะห์กลั่นกรองให้เห็นภาพรวมของประเทศไทยว่าในแต่ละภาคแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเนี่ย อะไรเรื่องมาอันดับหนึ่งผอ.แก้วตาบอกว่าทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่เราไม่คาดคิดว่าหลายเรื่องแตกต่างกันตามสมมติฐานแต่หลายเรื่องทั่วประเทศเป็นเรื่องคล้ายๆกันเลยครับ
ครับ
เปลี่ยนแค่ตัวละครนะครับกระบวนการทำงานเราจะทำงานประกบกันกับภาคประชาชนนะครับโดยจะเป็นลักษณะของว่าหลายเรื่องเนี่ย เราลงไปปักหมุดนะครับแล้วก็เกิดการยับยั้งการทุจริตเลยในทันทีนะครับก็คือว่ากำลังจะทำเห็นปปชลงไปกับภาคประชาชนเนี่ย
รู้สึกว่ามีคนมองเห็นแล้ว
ก็ รู้สึกว่ามีคนมองเห็นแล้วคือเราขุดทุกอย่างที่ใต้พรมขึ้นมาออกมาดูในรูปแบบของการทำงานที่เป็นรูปธรรม
<laughs> ต้องหยุด ครับ ครับ
และหลายเรื่องที่เราลงไปปักหมุดก็กลายเป็นคดีแล้วด้วย
อืม
นะครับกลายเป็นคดีเพราะว่าข้อมูลบางเรื่องมันชัดเจนนะครับ
ครับ
ขณะที่หลายเรื่องเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปอันนี้คือผลที่เราทำ
ครับ
ในขั้นแรกนะครับ
ครับความเสี่ยงครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเรื่องของการที่จะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่นั้นนะครับไม่ใช่หมายถึงแค่เรื่องของการที่ทางภาครัฐนะครับหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆครับจะนำเงินงบประมาณแผ่นดินนั้นไปใช้จ่ายในทางที่ผิดนะครับหรือว่านำมาใช้จ่ายเป็นเงินของตัวเองเท่านั้นครับแต่ว่าความเสี่ยงในที่นี้หมายถึงว่ารวมเลยครับไม่ว่าจะเป็นการลักลอบนะครับใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างผิดกฎหมายนะครับหรือการที่มีความเห็นแก่ตัวครับใช้พื้นที่ของสาธารณะนะครับหรือประโยชน์ส่วนรวมนั้นมานำมาเป็นประโยชน์ส่วนตนครับอันนี้คือความเสี่ยงในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับคนนี้ครับเดี๋ยว การวางเป้าหมายไว้นะครับหรือว่าการที่เราคาดการณ์ไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีการปักหมุดในพื้นที่ความเสี่ยงแล้วจะช่วยให้การทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้อย่างไรรวมไปถึงณวันนี้เองครับผลการดำเนินงานนั้นเป็นอย่างไรแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ เคารพธงชาติ ธงขึ้น ลง
ในโรงเรียนของเราต้องเน้นความรักชาติและความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ วัฒนธรรมก็สำคัญนะ เด็กต้องปฏิบัติและยอมรับในวัฒนธรรมไทย ยิ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์เราต้องยิ่งบ่มเพาะเด็กไทยให้เป็นอนาคตของชาติ เราต้องปลูกฝังทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน เด็กไทยโตไปไม่โกงไงคะ
ตามผมมาทำไม อยากได้อะไร โอ้คุณผู้ชมครับอยากได้กระเป๋าไหมครับถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ไปกดติดตามที่เพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับ เรามีกิจกรรมไปร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อลุ้นรับกระเป๋าผ้านี้ครับ
ครับถ้าเกิดว่าอยากได้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้อันนี้ของเราไปก่อนครับ
ให้ไม่ได้จริงไป
มาร่วมสนุกกับรายการเพื่อลุ้นของที่ระลึก โดยการแสดงความคิดเห็นทางแฟนเพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันผู้โชคดีจะได้รับกระเป๋าลดโลกร้อน สัปดาห์ละ 2 รางวัล
คุณผู้ชมครับการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญครับในการวางแผนนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้การปฏิบัติงานลงไปป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับคราวนี้ครับผลที่ทางปปช.นั้นได้มีการคาดการณ์แล้วก็วางเป้าหมายเอาไว้จะเป็นอย่างไรกันบ้างอันนี้ต้องเรียนถามเลยครับว่าปักหมุดแล้วนะครับเราคิดว่าข้อมูลต่างๆที่มีมานะครับจะนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอพูดถึงเรื่องเป้าหมายก่อนนะคะเป้าหมายของโครงการปักหมุดเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างฐานข้อมูลค่ะสืบเนื่องมาจากว่าจากที่เรียนไปเมื่อกี้ที่ว่าโครงการสตรองเราเนี่ยได้ไปค้นพบต่างๆมากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นความเสี่ยงต่อการทุจริตเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เรามีจำนวนมากมายมหาศาลตรงนี้ที่เป็นความเสี่ยงเนี่ยเรายังไม่เคยมีการจัดเก็บข้อมูลตรงนี้อย่างเป็นระบบนอกจาก
ครับ ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอันนั้นคือเรื่องร้องเรียนแต่นี่เป็นเรื่องที่แค่เสี่ยงเพราะฉะนั้นจึงมีแนวความคิดว่าตรงนี้เราจะสร้างเป็นฐานข้อมูลค่ะที่ผ่านการรวบรวมและก็วิเคราะห์นะคะความเสี่ยงต่างๆเนี่ยซึ่งมาจากภาคประชาชนด้วยแล้วก็ในส่วนของสำนักงานปปช.
ครับ
ซึ่งเราได้มีการกลั่นกรองข้อมูลตรงนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้เราจะทำเป็นฐานข้อมูลโดยที่เราจะต้องมีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะได้ชมต่อไปนะคะตรงนี้ว่าเมื่อได้ตรงนี้มาแล้วเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
สะดวกหรือว่ามีประสิทธิภาพในการที่เราจะมาวางแผนหาแนวทางในการที่เราจะป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตได้อย่างทันท่วงทีค่ะเมื่อทราบว่าหมุดแต่ละตัวที่เราปักไปแล้วในแผนที่ประเทศไทยเนี่ยตรงส่วนไหนที่เป็นจุดแดงจุดส้มจุดเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราควรจะเร่งรีบเข้าไปแก้ไข
ครับ ครับ
ตรงจุดไหนนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากค่ะที่ว่าเราต้องหาแนวทางในการที่จะยับยั้งอย่างที่น้อง
ครับ
ณปกรณ์ได้พูดเมื่อกี้นะคะว่า บางเคสที่เราลงไปเนี่ยสามารถจะยับยั้งได้ทันท่วงทีเขาก็ยังไม่ทำการทุจริตอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างมากมาย ค่ะ
ครับผอ.แก้วตาครับเรามองดูแบบนี้แล้วเนี่ยเอาคิดเป็น2ประเด็นแล้วกันนะครับ2มิติแล้วกันมิติหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าเป็นข้อมูลดีๆในการที่จะป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับพื้นที่นะครับโดยมีภาคประชาชนนั่นแหละที่เป็นหูเป็นตาแล้วก็มีอำนาจมากเลยทีเดียวอาจจะเปลี่ยนแปลงทำให้พื้นที่ความเสี่ยงนั้นอาจจะไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้โดยที่เราเองยังไม่ต้องทำอะไรแต่อีกประเด็นหนึ่งครับหลากหลายคนที่กำลังฟังเราอยู่นะครับชมเราอยู่เนี่ยอาจจะมองว่าแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยของการทำงานของภาครัฐเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้ภาพลักษณ์ของในแต่ละพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีคราวนี้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเราจะทำไงครับที่จะบอกกับภาคประชาชนว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการปกปิดข้อมูลเพื่อการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในพื้นที่ครับ
ค่ะตรงนี้ก็เราก็ได้มีการที่ประสานหรือว่าให้ความรู้นะคะทั้งกับภาคประชาชนเองแล้วก็สำนักงานปวช.ประจำจังหวัดให้มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ตรงนี้ไปว่าคนที่มาแจ้งข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสหรือ Watch and Voice กับเราเนี่ย
ครับ
จะมีการคุ้มครองนะคะแล้วก็ปกปิดข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเราสกรีนออกมาหมดแล้วก็คือจะไม่มีการเปิดเผยว่าเพราะอันนี้เป็นแค่ความเสี่ยงยังไม่ได้ถึงขนาดเป็นเรื่องร้องเรียน
อืม ครับ
นะคะยิ่งเป็นเรื่องร้องเรียนเรายิ่งเปิดเผยไม่ได้แต่ตรงนี้พอเป็นเรื่องแค่ถึงเป็นเรื่องแค่เสี่ยงเราก็จะไม่ปรากฏว่าเป็นหน่วยงานไหนเป็นอะไรตรงนี้เราจะปิดไว้ก่อนนะคะซึ่งตรงนี้เราก็มีหน่วยกฎหมายที่ดูแลอยู่แล้ว
ครับ อืม ก็คือว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เข้ามาคอยจับตามองแล้วก็ฝ่ายที่อาจจะถูกจับตามองอยู่นะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมแล้วก็ ลดช่องว่างของการกลั่นแกล้งอะไรซึ่งกันและกันด้วยนะครับครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีครับคุณผู้ชมเป็นโครงการที่ดีนะครับคราวนี้เนี่ยมีการดำเนินงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผลตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ เรื่องแรกมาอันดับหนึ่งเลยครับเกิดขึ้นทั่วทุกภาคทั่วประเทศไทยนะครับก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
แล้วเป็นการทุจริตทุกรูปแบบเกี่ยวข้องกับทุกกลุ่มเป้าหมายด้วยนับตั้งแต่ภาครัฐภาคธุรกิจเอกชนรวมไปถึงภาคประชาชนโดยภายใต้การสนับสนุนหรือว่าการปล่อยปละละเลยหรือว่าการเรียกรับสินบนของภาครัฐตัวนี้เนี่ยปรากฏขึ้นในหลายๆพื้นที่ที่มีภูเขา
ครับ ครับ
มีแม่น้ำมีลำธารนะครับแล้วก็เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับนับตั้งแต่เรื่องของการให้สัมปทานรับสัมปทานการเรียกรับสินบนต่างๆมาจนถึงการระหว่างทางได้รับอนุญาตแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
มีการที่ได้รับอนุญาตทั้งปีสมมติ1จังหวัดแล้วกันผมยกเคส1จังหวัดทั้งปีเนี่ยเก็บค่าสัมปทานมาได้แค่1ล้านบาท
ครับ
ทั้งที่เป็นจังหวัดที่มีภูเขามีป่าไม้เป็นจังหวัดติดชายทะเลแล้วก็มีภูเขาด้วยเป็นต้นอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงเรื่องของการรุกล้ำและออกโฉนดโดยมิชอบอันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย
ครับ
ในภาคประชาชนเองเขาก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะขยับยังไงต่อเขาทำกันเองนะครับสำนักงานปปช.เต็มที่ได้แค่ให้ความรู้นะครับแต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีวิธีการดำเนินการที่เป็น
ครับ
Impact เกิดขึ้นหลังจากนี้ว่าปักหมุดไปแล้วคุยกับปปช.แล้วเขาจะไปพัฒนาดูแลพื้นที่เขาได้อย่างไรเพราะว่าเท่าที่ฟังจากทุกภาคนะครับ ในเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมันส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของเขาโดยตรงเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นต้นทุนชีวิตเลย
เป็นต้นทุนชีวิตเลยครับอย่าง
ครับ
บางจังหวัดนะครับเป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกนะครับมีการรุกล้ำเข้าไปในภูเขาอันนี้ไม่ได้อันนี้แปลกครับเป็นการรุกล้ำโดยเจ้าหน้าที่รัฐและภาคเอกชนเพื่อไปปลูกผลไม้
ครับ อืม
โดยที่ภาครัฐก็รู้เห็นเป็นใจนะครับเพราะเป็นจังหวัดที่มีผลไม้ขึ้นชื่อนะครับปรากฏว่าพอเริ่มลุกล้ำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ครับ
ฝั่งเพื่อนบ้านในลุกล้ำหมดแล้ว
อืม
แต่พอฝั่งเราเริ่มลุกล้ำเนี่ยน้ำหมดเลยปีนั้นน้ำแห้งแล้งทั้งจังหวัด ทั้งภูมิภาคนั้นเกิดผลกระทบ
ครับ
โดยตรง
นี่คือแค่การทุจริตของกลุ่มคนกลุ่มเดียว
กลุ่มเดียวครับ
แต่ว่าส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั้งพื้นที่เลย
ใช่ครับ ทั้งพื้นที่เลยครับนอกเหนือจากเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องคลาสสิกของการทุจริตก็คือเรื่องจัดซื้อจัดจ้างฮะ
ครับ ครับ
จัดซื้อจัดจ้างไม่ว่าจะเป็นการคิดทำทิ้งก็คือโครงการลงไปสร้างไว้แล้วก็ทิ้งไป
ครับ
โครงการใหม่ลงมาสร้างไว้ทิ้งไปอันนี้จะเกิดขึ้น ทุกพื้นที่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโครงการเร่งด่วนและก็เป็นโครงการที่ลงไปเพื่อที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอะไรในลักษณะนี้ครับ
ครับ เร่งใช้เม็ดเงินให้หมดไปแล้ว่ก็ไม่ได้มองดูว่าผลที่มันเกิดขึ้นมา
ใช ไม่ได้มองว่าความเป็นจริงเป็นความต้องการของภาคประชาชนไหมนะครับอันนี้เราอาจจะมองว่าจะเป็นการทุจริตหรือเปล่าไม่รู้แต่ภาคประชาชนเขามองเพราะว่าเขาเห็นสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นครับเขาเห็นการทุจริตตั้งแต่ต้นทางเลยครับว่ากระบวนการซื้อขายข้อมูลกระบวนการหัวประมูลต่างๆนานาการล็อกสเปคการที่มีผู้รับเหมาแค่รายเดียวทั้งจังหวัด
จะยัง ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับจะเจอปัญหาแบบนี้
ครับ ก็ถือว่าจากข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับที่ประชาชนนั้นเขามีมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับในการมองว่าการดำเนินการหรือว่าการทำโครงการต่างๆของภาครัฐนั้น สมควรสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับหรือว่าคุ้มค่าต่อการใช้เม็ดเงินหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะสามารถนำเงินงบประมาณแผ่นดินนั้นมาบริหารจัดการได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นด้วยคราวนี้เนี่ยต่อยอดเลยครับว่าตอนนี้เห็นผลแบบนี้แล้วนะครับคนก็เริ่มตื่นกลัวแล้วล่ะบางพื้นที่เนี่ยอะไรที่มีความเสี่ยงอาจจะตอนนี้บอกว่าฉันไม่ทำแล้วประชาชนจับหูจับตามองกันดูอยู่เยอะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการทำงานของเรานะครับจะมีการพัฒนาต่อยอดเป็นอย่างไรครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดนะคะแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการในปีแรกนะคะตอนนี้เราก็พัฒนามาถึงจุดที่เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะคะว่าจุดไหนที่ท่านอยากจะรู้อำเภอไหนจังหวัดไหนเกิดเคสอะไรบ้างอะไรตรงนี้ค่ะแต่ว่าพัฒนาต่อยอดไปปีอื่นๆต่อไปเราคงจะต้องพัฒนาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนซึ่งโครงการนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้เพราะไม่ใช่ว่าทำแค่ปีนี้เราปักหมุดไปแล้วเห็นตัวแดงนี้มันจะต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะคะต้องขอขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะประชาชนที่ให้ความสนใจและดูแลพื้นที่ตัวเองเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
ปปช.เรามีเจ้าหน้าที่บุคลากรน่ะก็แค่หลักพันนะคะแต่ว่าสมาชิกชมรมสตรองทั่วประเทศเรามีมากกว่า 60,000 คน
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆท่านนะคะเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่เข้ามาช่วยเราและทำให้โครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการสตรองหรือว่าโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงเนี่ย จะมีประโยชน์กับตัวท่านเองที่จะสะท้อนกลับไปที่จะปกปักรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่วนในส่วนแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยปปช.เราก็จะต้องดำเนินการพัฒนาต่อไปในลำดับถัดไปอาจจะเปิดให้หน่วยงานอื่นเข้ามาใช้ร่วมด้วยเพราะตอนนี้ก็ใช้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ปปช.นะคะในส่วนตรงนี้ที่จะเข้าไปดูแล้วก็ภาคประชาชนนะคะแต่ในส่วนอื่นก็คงเป็นเฟสถัดไปค่ะ
ครับ ครับอันนี้ในเชิงนโยบายไปแล้วนะครับเอาคราวนี้เชิงการปฏิบัติบ้างครับอยากฝากอะไรไว้นะครับกับภาคประชาชนบ้างครับ
จริงๆข้อมูลทุกอย่างนะครับปปช.เนี่ยเป็นเหมือนคนที่คอย support อย่างเดียวนะครับเมื่อก่อนองค์กรปปช.จะถูกมองว่าเป็นองค์กรที่เน้นในกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ตอนนี้ภายใต้การทำงานของสำนักส่งเสริมและบูรณาการชื่อก็บอกว่าส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมสำหรับแค่
ครับ
part ประชาชนนะครับแค่
ครับ
part ประชาชนก็คือ แค่คุณเข้ามาบอกข้อมูลนะครับทุกข้อมูลจะถูกนำไปเก็บนำไปวิเคราะห์รวบรวมแล้ว มันไม่มีใครรู้พื้นที่ตัวเองได้เท่าประชาชนแล้วมันก็ไม่มีใครรักพื้นที่ตัวเองได้เท่ากับภาคประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มาเถอะครับขอให้มาร่วมกับสตรองขอให้มาร่วมกับสำนักงานปปช.ในการปักหมุดก็ดีหรือว่าในการเฝ้าระวังพื้นที่ของโครงการสตรองก็ดีอย่างนั้นนะมันไม่ใช่เกิดประโยชน์แค่ปปช.ปปช.จะทำงานง่ายขึ้นเพราะการทุจริตถูกยับยั้งไม่เป็นคดีแต่ก็เกิดประโยชน์กับตัวพื้นที่ของภาคประชาชนเองด้วยครับ
ครับ อืม ครับ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านผอ.แก้วตานะครับแล้วก็คุณณัฐปกรณ์อย่างสูงครับขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมครับเราได้เห็นนะครับว่าแนวทางในการที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือกันครับเพื่อที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรานะครับวันนี้มีความหวังครับถ้าเกิดว่าเรารู้นะครับว่าในพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงบ้างนะครับเพราะว่าพลังของพี่น้องประชาชนนั้นมีความสำคัญยิ่งครับแล้วก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยมีอำนาจด้วยซ้ำไปนะครับต่อการจับตามองทำให้คนที่มีพฤติกรรมที่เขาจะทุจริตคอร์รัปชันนั้นเขาอาจจะละอายด้วยนะครับแล้วก็มีความเกรงกลัวมากยิ่งขึ้นครับถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นแนวทางนะครับในการที่จะทำให้การทำงานของปปช.นั้นประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นด้วยพลังของภาคประชาชนครับคุณผู้ชมเองนะครับก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งครับของการที่จะไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับเราต้องมาร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยนะครับที่จะไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันครับนั่นก็คือหากในพื้นที่ของท่านครับมีข้อมูลสิ่งไหนนะครับที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริตคอร์รัปชันนะครับสามารถส่งข้อมูลของท่านไปได้ยังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดที่ท่านพักอาศัยอยู่ครับและช่วงท้ายนี้นะครับอยากขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทางรายการครับเพียงแค่เขียนข้อความนะครับแสดงความคิดเห็นต่างๆครับมายัง Facebook Fanpage ของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้กับทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพวกเรา3คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ